อาหารสมองตอนนี้ครับอยู่กับหนังสือที่จองกุกแห่งวง BTS อ่าน และพบว่าเนื้อหาข้างในนั้นช่วยเยียวยาจิตใจได้ดี เหมาะสำหรับคนที่กำลังเติบโตไปสู่โลกกว้างที่เราต้องสู้ชีวิตต้องดิ้นรนต้องค้นหาตัวเอง กับหนังสือที่มีชื่อว่า ฉันจะมีชีวิตในแบบของตัวเอง หนังสือแปลจากภาษาเกาหลีครับ เขียนโดยคิมซูฮยอน ในตอนนี้ครับผมได้นำ ห้า ข้อคิดดีๆที่เตือนใจให้เราใช้ชีวิตในแบบที่เราจะเคารพตัวเองได้ ติดตามฟังในตอนนี้ครับ เริ่มที่ข้อแรกครับ อย่าใจดีกับคนที่ไม่ใจดีกับเรา นี่ถือเป็นหนึ่งในบทที่ทรงพลังที่สุดและถูกหยิบยกมาพูดถึงมากที่สุดในหนังสือครับ เพราะมันไปกระตุกต่อมความเชื่อเดิมๆ คำสอนเดิมๆ ที่เราถูกปลูกฝังมาว่า จงเป็นคนดีสำหรับทุกคน หรือจงอดทนต่อคนที่ทำไม่ดีกับเรา คิมซูฮยอนผู้เขียนขอให้ผู้อ่านอย่างเราเนี่ยเปิดใจนะครับ ปรับ mindset หรือวิธีคิดใหม่ เพราะโลกความเป็นจริงมันไม่ได้ใจดีกับเราตลอดเวลา ผู้เขียนเริ่มจากการฉายภาพสังคมของเกาหลีที่มีวัฒนธรรมกัปจิว หรือการที่คนมีอำนาจเช่นลูกค้าเจ้านาย หรือผู้อาวุโส มักจะข่มเหงคนที่ด้อยกว่า เธอชี้เห็นว่าหลายครั้งที่เรายอมจำนนต่อพฤติกรรมหยาบคายเหล่านั้น เพียงเพราะเรากลัวว่าจะดูเป็นคนไม่ดี หรือกลัวว่าจะทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลง เราจึงเลือกที่จะยิ้มสู้พูดจาดีด้วย หรือขอโทษทั้งๆที่เราไม่ได้ผิด ซึ่งนั่นครับคือการทำร้ายตัวเองอย่างเลือดเย็นที่สุด เธอขยายความต่อว่าการที่เราทำดีต่อคนที่หยาบคาย ไม่ได้ช่วยให้พวกเขานั้นกลายเป็นคนที่ดีขึ้น หรือทำให้เขารู้สึกสำนึกผิดแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้าม มันกลับยิ่งเป็นการให้ท้าย และส่งเสริมให้เขานั้นเชื่อว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นกับเรา หรือเขามีสิทธิ์ที่จะทำกับคนอื่นต่อไป โดยไม่มีผลกระทบอะไรเลย มันเหมือนกับเรากำลังบอกเขาว่าเชิญมาทำร้ายฉันได้เลย ฉันโอเคกับพฤติกรรมของคุณ ฉันไม่เป็นไรหรอกตามสบายเลยนะ ซึ่งในความเป็นจริงครับ มนุษย์เรามีศักดิ์ศรีและความเป็นคนที่เท่าเทียมกัน ไม่มีใครมีสิทธิ์มาดูถูกหยาบคาย หรือลดทอนคุณค่าของใคร เพียงเพราะเขามีเงินมากกว่า มีตำแหน่งใหญ่กว่า หรือมีชื่อเสียงมากกว่า เธอเปรียบเลยอย่างน่าสนใจว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นนางฟ้าเทวดาที่ใจดีสำหรับทุกคน โดยเฉพาะกับปีศาจที่จ้องจะทำร้ายเราการปกป้องตัวเองไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัว แต่เป็นหน้าที่พื้นฐานที่เราต้องทำเพื่อรักษาสุขภาพจิตของตัวเอง และเธอเน้นย้ำว่าความใจดีควรมีไว้สำหรับคนที่เห็นคุณค่าของมันเท่านั้น เลิกทำตัวเป็นคนดีที่ไม่มีขอบเขต และหัดแสดงออกถึงความไม่พอใจออกมาบ้าง เมื่อเราถูกล้ำเส้น มันอาจจะไม่จำเป็นต้องด่าทอหรือใช้ความรุนแรงโต้กลับ แต่คือการแสดงออกอย่างเย็นชา แสดงจุดยืน แสดงเส้นแบ่งของเรา หรือการพูดออกมาตรงๆก็ได้ เพื่อส่งสัญญาณให้เขารู้อย่างชัดเจนว่า เราไม่ยอมรับพฤติกรรมแบบนี้ การทำแบบนี้คือการเคารพตัวเองในรูปแบบหนึ่ง และเป็นการคัดกรองคนแย่ออกไปจากชีวิต เพื่อที่เราจะได้เก็บพลังงานและความใจดีที่มีค่าของเราไว้ใช้กับคนที่รักเราและดีกับเราจริงๆ แทนที่เราจะเททิ้งให้กับคนที่มองไม่เห็นค่าในตัวเรานะครับ ต่อมาข้อที่สอง ไม่เก็บคำพูดของคนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เอามาใส่ใจของเรา ข้อนี้เธอเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามชวนคิดว่า ในชีวิตจริงถ้าเราเดินไปเจอขยะที่ใครก็ไม่รู้ทิ้งไว้ข้างทาง เราจะเก็บขยะชิ้นนั้นใส่กระเป๋ากลับมาบ้านด้วยไหมครับ คำตอบก็คือแน่นอนว่าไม่มีใครทำแบบนั้นแน่ๆ แต่แปลกที่ในโลกของความรู้สึก หลายคนกลับยอมเก็บคำพูดขยะของคนแปลกหน้า หรือคนที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับชีวิตเรา กลับมาคิดวนเวียน เก็บมาเจ็บปวด และปล่อยให้มันส่งกลิ่นเหม็นเน่ากัดกินจิตใจเราวันแล้ววันเล่า ทั้งๆที่คนพูดอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขานั้นพูดอะไรกับเรา ผู้เขียนขยายความคำว่าคนผ่านมาผ่านไป ว่าหมายถึงใครก็ตามที่ไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ได้เลี้ยงดูเรา และไม่ได้มีผลต่อชีวิตของเราในระยะยาว พวกเขาอาจจะเป็นแค่ชาวเน็ตที่คอมเมนต์ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เพื่อนร่วมงานที่ขี้นินทาที่เราไม่ได้สนิทกัน หรือญาติห่างๆที่เจอกันแค่ปีละครั้ง แต่ชอบวิจารณ์รูปร่างหน้าตาของเรา คนเหล่านี้ตัดสินเราจากภาพเพียงเสี้ยววินาที หรือตัดสินจากบรรทัดฐานของตัวเขาเอง ไม่ใช่ความจริงที่เราเป็น เธอเตือนสติเราว่าเรากำลังมอบอำนาจให้ตัวประกอบในชีวิต มีอิทธิพลเหนือตัวเอกอย่างเรามากเกินไปหรือเปล่า การแคร์คำพูดของคนเหล่านี้ก็เหมือนการเปิดประตูบ้านให้โจรเข้ามาขโมยความสุขออกไปดื้อๆ ซึ่งคนพวกนั้นรู้จักเราดีแค่ไหนกันถึงกล้ามาตัดสินชีวิตของเรา เธอต้องการเน้นย้ำอำนาจในการตัดสินครับ เธอเสนอว่าเราไม่สามารถห้ามปากคนอื่นไม่ให้พูดหรือวิจารณ์เราได้ แต่เรามีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะไม่เซ็นรับรองคำตัดสินเหล่านั้น ประเด็นที่ลึกซึ้งลงไปอีกในส่วนนี้ก็คือเรื่องของต้นทุนทางอารมณ์ครับ เธอชี้เห็นว่าพลังงานทางใจของเรามีจำกัดเหมือนแบตเตอรี่โทรศัพท์ ถ้าเรามัวแต่ใช้พลังงานไปกับการโกรธน้อยใจหรือพยายามอธิบายตัวเองให้กับคนที่ไม่สำคัญฟัง เราจะเหลือพลังงานไม่พอที่จะไปมอบให้คนที่รักเราจริงๆ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องที่น่าเศร้าที่สุด การที่เรามัวแต่เจ็บปวดกับคำของคนอื่น คือการทำร้ายคนที่เรารักทางอ้อม เพราะเราเอาเวลาที่เราควรจะมีความสุขร่วมกับพวกเขาไปทิ้งให้กับใครก็ไม่รู้ ดังนั้นครับ วิธีแก้ที่เธอแนะนำคือการฝึกวางเฉยและบอกกับตัวเองว่านั่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของฉัน ความคิดเห็นนั้นสะท้อนวิธีใช้ชีวิตของตัวเขาเอง หรือช่างหัวมันให้เร็วที่สุด และคืนคำพูดเหล่านั้นกลับไปที่เจ้าของเดิม เพื่อเซฟความรู้สึกที่เรามีไว้ให้กับคนวงในของชีวิตเราเท่านั้นครับ ต่อมาข้อที่สาม อย่าพยายามทำให้ตัวเองทุกข์ ข้อนี้เป็นหัวข้อที่ผู้เขียนเขียนไว้เพื่อวิพากษ์วิจารณ์ค่านิยมของสังคมทุนนิยมเกาหลี และสังคมสมัยใหม่ทั่วโลก ที่หมกมุ่นอยู่กับการตีราคาคนด้วยตัวเลข เธอชี้เห็นว่าเรากำลังถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่าตัวเลขคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว ที่ใช้วัดคุณค่าของมนุษย์ ตั้งแต่เกรดเฉลี่ยตอนเรียน เงินเดือนตอนทำงาน ยอดเงินในบัญชี ขนาดของพื้นที่ห้องคอนโด จำนวนผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียไปจนถึงอายุและน้ำหนักตัว เราต่างเคยชินกับการประเมินค่าคนอื่นและตัวเองผ่านตัวเลขเหล่านี้ จนลืมไปว่ามนุษย์มีความซับซ้อนและงดงามมากกว่าแค่สถิติ เธออธิบายลึกลงไปว่าการที่เรายึดติดกับตัวเลขเป็นเหมือนการขังตัวเองไว้ในกับดักของการเปรียบเทียบที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะธรรมชาติของตัวเลขคือมันไม่มีเพดานสูงสุด วันนี้เราอาจจะพอใจกับเงินเดือนเท่านี้ แต่พอเห็นเพื่อนได้มากกว่า ตัวเลขของเราก็จะน้อยลงทันทีหรือวันนี้เราดีใจกับยอดไลค์ยอดวิวของเรา แต่พอเห็นช่องอื่นเพจอื่นได้เป็นแสนเป็นล้านเลย ความสุขของเราก็มอดลง การผูกความสุขไว้กับตัวเลขพวกนี้ครับ จึงเท่ากับการอนุญาตให้ความสุขของเรานั้นขึ้นลงตามกราฟที่คนอื่นกำหนดให้ และที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ เรามักจะเผลอคิดไปว่าคนที่มีตัวเลขสูงกว่า คือคนที่มีความสุขกว่าและมีค่ามากกว่าเรา ซึ่งเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยว เพราะตัวเลขนั้นบอกได้แค่ปริมาณแต่มันบอกคุณภาพของความสุขในใจเราไม่ได้เลย เธอแนะนำให้เรามองข้ามตัวเลขและหันมาโฟกัสที่รสนิยมและความสุขแทนครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ และไม่มีใครนั้นตัดสินเราได้ เช่นแทนที่จะถามว่างานนี้ได้เงินเท่าไหร่ ให้ลองถามว่างานนี้ทำให้เรานั้นยิ้มได้กี่ครั้ง หรือแทนที่จะกังวลกับเรื่องอายุ ให้สนใจว่าเราสะสมประสบการณ์ชีวิตอะไรมาบ้าง การลบตัวเลขออกไปจากสายตาจะทำให้เรานั้นเริ่มมองเห็นเนื้อแท้ของตัวเองเราจะเลิกมองคนรวยด้วยสายตาอิจฉา แต่จะมองว่าเขาก็แค่คนคนหนึ่งที่มีความสุขและทุกข์ในแบบของเขาเอง เราจะเลิกดูถูกตัวเองที่มีรายได้น้อยกว่า แต่จะภูมิใจในวิถีชีวิตที่เราเลือกเองได้ เธอต้องการบอกผู้อ่านอย่างเราว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตของคนยุคนี้ ไม่ได้เกิดจากความขาดแคลน แต่เกิดจากความรู้สึกที่ว่าเรามีน้อยกว่าคนอื่น ดังนั้นครับ อย่าพยายามทำให้ตัวเองทุกข์ ก็คือการดึงสายตาของตัวเองกลับมาหยุดส่องไฟไปที่ชีวิตของคนอื่น แล้วหันกลับมาโฟกัสที่ความสุขของชีวิตเรา ชีวิตไม่ใช่สมการทางคณิตศาสตร์ที่มีคำตอบเพียงหนึ่งเดียว แล้วเราไม่จำเป็นต้องสอบผ่านเกณฑ์มาตรฐานของใคร เราสามารถนิยามความสำเร็จและความสุขได้ด้วยภาษาหัวใจของตัวเองนะครับ ต่อมาข้อที่สี่ ไม่ถ่อมตัวจนกลายเป็นคนตัวเล็ก เธอเริ่มด้วยการชี้เห็นเส้นแบ่งบางๆระหว่างมารยาทที่ดีกับการดูถูกตัวเองครับ โดยอธิบายว่าการถ่อมตัวนั้นเป็นเรื่องที่ดีงาม เมื่อเราใช้มันอย่างถูกกาลเทศะ เพื่อแสดงความเคารพและให้เกียรติผู้อื่น แต่เมื่อใดก็ตามที่ความถ่อมตัวนั้นเริ่มกัดกินความมั่นใจ ทำให้เรารู้สึกตัวลีบเล็กลง หรือทำให้เรานั้นต้องก้มหัวลงต่ำเกินความจำเป็น จนดูเหมือนคนขี้ขลาด นั่นไม่ใช่ความนอบน้อมอีกต่อไป แต่มันคือการทำร้ายศักดิ์ศรีของตัวเองอย่างรุนแรง เธอขยายความในเชิงจิตวิทยาความสัมพันธ์ไว้อย่างน่าสนใจว่า ท่าทีของเราเป็นตัวกำหนด ท่าทีของคนอื่นที่มีต่อเรา หากเราแสดงออกด้วยท่าทีที่ดูถูกตัวเราเอง หรือถ่อมตัวจนเกินงาม เช่นการพูดจาขอโทษพร่ำเพรื่อ ทั้งๆที่ไม่ได้ทำผิด การปฏิเสธคำชมอย่างรุนแรงว่า ไม่หรอก ฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก ฉันไม่เก่งเลย หรือการทำตัวลีบๆเล็กๆ เพื่อไม่ให้เป็นจุดเด่นหรือจุดสนใจ หรือพูดจาด้อยค่าตัวเอง สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นการส่งสัญญาณให้คนมีนิสัยเสียบางประเภท โดยเฉพาะพวกที่ชอบใช้อำนาจ รู้สึกว่าเขาสามารถข่มเหงเราได้ การที่เราทำตัวเล็กเท่ามด จะไปกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของคนเหล่านั้นครับ ให้เขาตัวใหญ่คับฟ้า และปฏิบัติต่อเราอย่างไม่ให้เกียรติ เพราะเขาเห็นว่าขนาดตัวคุณเองยังไม่เคารพตัวเองเลย แล้วทำไมฉันต้องเคารพคุณด้วย เธอจึงเตือนสติเราว่าเราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างความหลงตัวเองกับความภาคภูมิใจในตัวเอง การเดินยืดอกสบตาผู้คน และการยอมรับคำชมไม่ใช่เรื่องผิดบาป และไม่ได้แปลว่าเรานั้นเป็นคนอวดดี แต่เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า ฉันรู้คุณค่าของตัวเอง และเธอยังย้ำว่าในสังคมที่มีการแข่งขันและการตัดสินกันที่เปลือกนอกแบบนี้ครับ ความมั่นใจคือเกราะป้องกันชั้นดี ถ้าเรามีความมั่นใจ คนอื่นก็จะเกรงใจเรา แต่ถ้าเราถ่อมตัวจนตัวสั่น เราก็จะกลายเป็นเหยื่อทางอารมณ์ทันที ดังนั้นครับ จงถ่อมตัวอย่างมีศักดิ์ศรี คือการอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ และจำไว้และไฮไลท์เอาไว้ตัวหนาๆเลยนะครับว่า เราควรให้เกียรติคนอื่น แต่อย่าได้ลดเกียรติของตัวเอง และไม่มีใครบนโลกนี้ที่สูงส่ง จนทำให้เรารู้สึกต่ำต้อยได้ ถ้าเราไม่อนุญาตให้เขาทำกับเรา และข้อที่ห้าของตอนนี้ครับ เป็นแค่คนธรรมดาก็มีความสุขได้ เธอเริ่มต้นด้วยการชี้เห็นถึงรากเหง้าของปัญหาว่า เราทุกคนเติบโตมาในสังคมที่ถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า ความธรรมดาคือความล้มเหลว เราถูกสอนให้ต้องเรียนที่โรงเรียนดีๆ หรือมอที่มีชื่อเสียงดีๆ ต้องทำงานบริษัทชั้นนำ ต้องมีชื่อเสียง ต้องรวยล้นฟ้า ถึงจะถูกนับว่ามีคุณค่า สื่อต่างๆก็ประโคมฉายภาพแต่ชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าของคนเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ จนทำให้เรานั้นเผลอคิดว่านั่นคือมาตรฐานที่ปกติดี และเมื่อเราก้มมองชีวิตจริงของตัวเองที่ตื่นเช้าไปทำงานกินข้าวแกง และขึ้นรถไฟฟ้าเบียดเสียดกัน เราจึงรู้สึกว่าชีวิตนั้นช่างน่าเบื่อหน่ายและไร้ค่าเหลือเกิน ผู้เขียนเรียกสภาวะนี้ว่าเป็นความทุกข์ที่เกิดจากการพยายามบิดเบือนตัวเองให้เป็นคนพิเศษ ทั้งๆที่ในความจริงแล้วประชากรส่วนใหญ่บนโลกนี้ล้วนเป็นเพียงคนธรรมดาด้วยกันทั้งสิ้น เธอจึงเสนอแนวคิดเพื่อปลดล็อกความทุกข์นี้ โดยบอกว่าการที่เรายอมรับว่าตัวเองนั้นเป็นเพียงคนธรรมดา ไม่ใช่การดูถูกตัวเอง ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อโชคชะตา และไม่ใช่การไร้ความทะเยอทะยาน แต่มันคือการยอมรับความจริงอย่างกล้าหาญ และเป็นการทำความเข้าใจโลกตามความเป็นจริงว่า เราไม่ได้เกิดมาเพื่อกอบกู้โลก หรือต้องมีชื่อจารึกไว้ในประวัติศาสตร์กันทุกคน เพราะแค่เราเป็นคนที่สำคัญสำหรับตัวเอง และสำหรับคนที่เรารักไม่กี่คน นั่นก็พอแล้วที่จะทำให้ชีวิตนั้นมีความหมาย สาระสำคัญที่สุดก็คือความสุขนั้นไม่ได้เป็นเอกสิทธิ์ของคนพิเศษเท่านั้น คนธรรมดาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงความสุขได้เท่าเทียมกับมหาเศรษฐีพันล้าน เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้ซ่อนอยู่ในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของชีวิตประจำวัน การได้จิบเบียร์เย็นๆหลังเลิกงาน การได้ดูซีรีส์ที่ชอบจนจบ หรือการได้นอนตื่นสายในวันหยุด หรือได้มีเวลาไปเที่ยวพักผ่อน สิ่งเหล่านี้ถ้าเราหยุดมองมันด้วยความใส่ใจ และมีจิตใจที่พอใจกับมัน เราก็จะมีความสุขได้ ต่อให้เรารวยเป็นร้อยล้าน เป็นพันล้าน แต่เรายังมีจิตใจที่ไม่พอกับมัน เราก็จะไม่มีทางมีความสุขกับมันเลย เธอชวนให้เรามองว่าการที่คนธรรมดาคนหนึ่งสามารถประคับประคองชีวิตให้ผ่านไปได้ในแต่ละวัน สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ และยังรักษาจิตใจของเราให้ดีอยู่ได้ ท่ามกลางโลกยุคนี้ นั่นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่ายกย่องในตัวมันเองแล้ว เราจึงควรเลิกกดดันตัวเองด้วยมาตรฐานที่เกินจริง และหันมาโอบกอดความธรรมดาของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ เพราะท้ายที่สุดแล้วการได้ใช้ชีวิตที่สงบสุขในแบบที่พอดีกับตัวเราเอง นั่นแหละครับ คือสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว หัวใจสำคัญของการเคารพตัวเองในหนังสือเล่มนี้ครับ เริ่มต้นจากการตั้งขอบเขตทางอารมณ์ต่อผู้อื่นอย่างชัดเจน ผู้เขียนเน้นย้ำว่าอย่าใจดีกับคนที่ไม่ใจดีกับเรา เพราะในสังคมที่มีลำดับชั้นและความเกรงใจ เรามักถูกสอนให้ยอมคน แต่ในความจริงก็คือเราไม่มีความจำเป็นต้องทำดีกับคนที่ปฏิบัติแย่ๆใส่เรา การทำดีตอบโต้คนที่หยาบคายไม่ใช่ความน่านับถือ แต่เป็นความโง่เขลาที่ทำร้ายตัวเอง นอกจากนี้เราต้องไม่เก็บคำพูดของคนที่ผ่านมาผ่านไปเอามาใส่ใจของเรา คำวิจารณ์คำพูดของคนเหล่านี้เปรียบเสมือนขยะข้างทางที่เราไม่ควรเก็บกลับมาบ้านเพื่อให้รกใจ และไม่มอบสิทธิ์ในการตัดสินชีวิตเราให้กับคนอื่น อย่าพยายามทำให้ตัวเองทุกข์ ซึ่งหมายถึงการหยุดพฤติกรรมที่นำคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเอง เพราะนั่นคือการจงใจสร้างความบิดเบี้ยวให้กับความรู้สึก ทั้งๆที่ความจริงแล้วไม่มีชีวิตใครที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนต่างมีบาดแผลและมีความยากลำบากในแบบของตนเอง ไม่ถ่อมตัวจนกลายเป็นคนตัวเล็ก แต่ถ้ามากเกินไปจนทำให้คนอื่นนั้นมาข่มเหงเราได้ นั่นคือการที่เราไม่เคารพตัวเอง เราต้องกล้าที่จะปกป้องศักดิ์ศรี เพราะคนที่จะนิยามว่าเราเป็นใครมีค่าแค่ไหน มีเพียงแค่ตัวเราเองเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดก็คือ การเป็นแค่คนธรรมดาก็มีความสุขได้ เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษเหนือใคร เพื่อที่จะอนุญาตให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับ หวังว่าข้อคิดดีๆในตอนนี้จะทำให้คุณฟังมีความสุข และเคารพตัวเองมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบข้อคิดดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ The BookTeller ทำคลิปดีๆที่คัดมาจากหนังสือดีๆ หนังสือน่าอ่านนะครับ ถ้าคุณฟังสนใจหนังสือเล่มนี้ครับ ก็กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะจ๊ะ สำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ